วันที่ 20 ครับผม วันที่ 20/2/68 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 20 ครับผม ฮานอยทั่วไป ฮานอยทั่วไป 735 35 73 ครับผม 75 735 73 75 วันที่ 20 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาแล้ว มาแล้วครับ วันที่ 20 อย่าลืมนะครับ 735 73 75 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ตัวกัน 85 13 15 ครับผม ตัวกัน โทร 061 082 7735 เหมือนเดิมครับ อ.ดงนาเพลินครับ น้องแมวเยอะมากครับ เต็มไปเลยครับ มีแต่น้องแมว เดี๋ยวนี้อาหารน้องแมวก็หมดไปแล้วครับ มีแต่ตัวน่ารักน่ารักครับ เยอะแยะไปหมดเลย <laughs> นี่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ กับแมวน้อยทั้งนั้นแหละครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ แมวน้อยครับ มีแต่แมวอากลากอยู่ครับ สีดำก็มี สีดำก็มี สีลายก็มีครับ นี่ครับ นี่ครับ อยู่นำกันเบิดทุกตัวครับ ตัวเล็กๆ ครับ 40 กว่าตัว เดี๋ยวนี้ครับ 40 กว่าตัว หมา 23 ตัว <laughs> ช่วยอาหารน้องแมวด้วยนะครับ อย่าลืมครับ ช่วยอาหารน้องแมวแล้วครับ แมว 40 กว่าตัวครับ อันนี้ก็น้อง อันนี้ก็แมวโต ไม่ใช่น้องแมวครับ นี่แมวโต <laughs> ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเด้อ เอาเบิ่งไปเรื่อยๆ กันเนาะครับเนาะ ไปทางครับ นั่นเบิ่งนี่ไปนำ เบิ่งแมว เบิ่งหมู เบิ่งหมาไปครับ เอาเวลาไปนำครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เอาไปครับ ไปเรื่อยๆ ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ วันที่ 20/2/68 ครับ มาอีกแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ไอ้ตัวเลข กีตาร์ น้องนอนนำ ให้น้องนอนนำ อุ้ย อย่า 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 อย่ากัดน้อง นี่ครับ ครับ วันที่ 20 โอ้ย มักมันหวยแต่คนครับ เข้าบ่ายบ่ได้ กัดเลย วันที่ 20/2/68 วันที่ 20/2/68 ครับผม มาอีกแล้วครับ แมวน้อย แมวน้อย แนวทางของแมวน้อยครับ สวยมากครับ 180 80 18 10 ครับ 30 70 78 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ ครับเนาะ 30 70 78 ครับผม โอ้ ครับ 78 นี่สวยมากครับ กับ 80 กับ 70 ครับ วันที่ 20 อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 20 ครับ วันที่ 20 มาแล้วครับผม วันที่ 20/2/68 ครับ อย่าลืมนะครับ มาเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 180 180 180 10 18 ครับ 30 70 78 ครับผม นี่ครับ เอาไปเรื่อยๆ ครับ ไปวันที่ 21 ไปดูลาวพัฒนา ก่อนจะไปถึงวันที่ 21 ครับ เราย้อนมาดูลาวพัฒนาวันที่ 29 วันที่ 19 แป๊บหนึ่งครับ โอ้ นะครับเนาะ ลืมข้าวไปครับ เอานี่ครับ เอาย้อนขึ้นมาเบิ่งครับ วันที่ 19 ครับ ไปเบิ่งแป๊บหนึ่งครับ นี่ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านได้เลยครับเด้อ 635 35 63 65 ครับ อุ้ยครับ 635 63 65 ครับ เป็นแนวทางของลาวพัฒนาครับ แนวทางของลาวพัฒนาครับ ช่วยอาหารน้องแมวน้องหมาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ เป็นบุญเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับ ครับ นี่เป็นวันที่ 19 ครับ เป็นวันที่ 19 ครับ ลาวพัฒนาวันที่ 19 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ เอาคือเป็นสันนะ จะบ่เที่ยงแค่เกียร์ นี่ครับ ลาวพัฒนาวันที่ 19 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 635 635 3 635 35 63 65 ครับ ตัวกัน 85 98 95 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เอาไปนี่ครับ จังไหนครับ จังไหนครับ วันที่ 19 เนาะครับเนาะ โอ้ แป๊บเดียวนึงครับ 5 นาทีไปแล้วครับ คุยกันสนุกสนุกครับ นี่ครับ โอ้ย นอนลง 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 นี่ครับ มา นี่ครับ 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 อย่าลืมนะครับ นี่ครับ วันที่ 19 ครับ วันที่ 19 นะครับเนี่ย วันที่ 19 ครับ ลาวพัฒนาวันที่ 19 วันพรุ่งนี้ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ 983 83 98 93 ครับ 983 98 93 ครับ 33 63 68 ครับผม โอ้ ครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวันพรุ่งนี้ครับ มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเด้อ ลาวพัฒนาวันพรุ่งนี้ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ เดี๋ยวไปดูบัดนี้ครับ เอาให้เบิ่งชะลอไปจักหน่อยหนึ่งครับ นะครับ เอา 98 383 98 93 ครับ 389 นี่ครับ เอา 33 63 86 ครับผม ลาวพัฒนาวันที่ 6 วันพรุ่งนี้ครับ มาเบิ่งนี่ครับ มาเบิ่งนี่ครับ มาครับ มาดูครับ วันที่ 21 ลาวพัฒนาก็มีเหมือนกันครับ ไปดูวันที่ 21 ลาวพัฒนาครับ นี่ โอ้ มีมาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 21 นี่ก็มีลาวพัฒนาเหมือนเดิมครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ มาแล้วครับ วันที่ 21 วันที่ 21/2/68 21/2/68 21/2/68 ครับผม ฮานอยทั่วไป ฮานอยทั่วไปครับ ฮานอยพัฒนาครับ ฮานอยทั่วไป ฮานอยพัฒนา มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ 839 39 83 89 ครับผม โอ้ ครับ ลาวพัฒนาวันที่ 21 โหดครับ สวยมากครับ วันที่ 21 นี่ครับ ตัวกันมี 8 86 33 1 17 ครับ นี่ครับ วันที่ 21 นะครับนะ วันที่ 21 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ครับ อ่ะ เป็นแนวทางของวันที่ 21 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 839 839 ครับ ตัวชอบ 89 86 ครับ ตัวมัก 89 86 เนาะ โอ้ นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ บ่ได้ว่ากันครับเนาะ นี่นะครับ อ่ะ ไปดูอีกครับ วันที่ 21 หรือเปล่า ใช่ครับ วันที่ 21 ครับ นี่มาแล้วครับ ลาวพัฒนาวันที่ 21 มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ 21/2/68 แมวน้อย แมวน้อยครับ แมวน้อย แมวน้อยครับ เยอะมากครับ แมวน้อย ครับพ่อ 8 86060 8680 นะครับ ก็จัดกันก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่ 21 ครับผม ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาครับ มาแล้ว มาแล้วครับ 90 39 30 ครับ อย่าลืมนะครับ 90 39 30 ครับ มาแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ วันที่ 21 กับลาวพัฒนา รายวันรวม รายวันทั่วไปครับผม เฉพาะกิจกาชาดปกติ VIP ครับ นี่นะครับ